อกเราหลังยังไม่ค่อม แล้วก็ทิ้งตัวลงมา มืออยู่นี้ใช่ไหมแล้วก็พอเราก็ยกขึ้นมาแล้วเวลาย่อเข่า หัวเข่าจะไม่เลยปลายเท้า แล้วก็ย่อไปให้เกือบสุดเท่าที่เราจะลงได้อะ แล้วก็ขึ้น
เอา แล้ว
มันจะรู้สึกว่ามันจะตึง
ตึงช่วงไหน
ต้นขา
ตึงช่วงไหน
ไข่ห้อย
เฮ้ยนุ่งเกงในปะเนี่ย
ทำไมวะ ทำไมวะ เฮ้ย ทำไมมันอนาจารอย่างนี้เนี่ย โอ๊ย
จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวแค่มา
จริงๆแม่ จริงๆถ้าเกิดเจ้าไม่พูดก็ไม่มีใครเข้ามาสนใจหรอกเจ้าพูดแล้วพี่ยุ้ยมองเลย
โอ้โห
โอ๊ย
กางเกงเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เขาบอก
มีกางเกงตัวอื่นไหมเนี่ย แต่ว่าหยิบตัวข้างบนมา
ตัวอื่นก็หอกเหมือนกัน จะใส่มาใส่ตัวเนี้ย
แล้วอ่านวิดีโอด้วย
อ้าว
ลอง
เมื่อกี้ไม่เห็นไงเลยไม่ขำ เมื่อกี้เห็นแล้ว โอ้ยกูจะบ้าตาย
ถึงถึงก็ต้องเข้าห้องน้ำเลยเหรอ
โอ้ยขำว่า
มันพูดเองแล้วมันก็จินตนาการเองด้วยนะเว้ย เดี๋ยวเกงแตก
อัดวิดีโอด้วยเดี๋ยวไปดูย้อนหลังแป๊บ
เนี่ยเห็นไหม
ไหน
เราพอถ้าเล่นดีๆพี่ก็จะมีก้น
อ้าว
ทิ้งมาให้สุดๆเลยอ่ะ
อัดใหม่เหรอ
ขึ้นไม่ต้องขึ้นสุดนะขึ้นมาแบบแค่พอรู้สึกเกือบจะสุดแล้วแล้วก็ลงเลย ขึ้นมาแล้วหนึ่งสองแล้วก็ลงเลย ที่ยุกลางขาเยอะ
มันจะปวดแถวๆนี้ปะ
ใช่มันจะปวดมันจะตรงตอนช่วงช่วงตรงนี้แล้วก้นขึ้นมา
แถวๆนี้ปะ ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย
งง เอาขาออกกลาง อ่า หลังพี่ยังไม่ตรงเลยอย่าเพิ่งพี่เอาอย่าเพิ่งรีบไป
เอา กางขาเยอะไปปะเนี่ย
หลังอ่ะ ยืนยืนให้ตรงๆก่อนยืนตรง ผายไหล่ ผายไหล่ออกไม่ใช่ผายไหล่ผายไหล่มันแบบตรงอ่ะ เมื่อกี้พี่ก้มอย่างเงี้ยมันไม่ได้
อะไรสิ
มองไปข้างมองไปข้างหน้าอย่ามองลงข้างล่าง แล้วก็เวลาลงแล้วก็ทิ้ง ก็ขึ้นมาช้าๆ
อุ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 
ยิ่งลงลึกมันจะรู้สึก
เจ็บเข่า เจ็บเข่าอ่ะ
มันจะตึงช่วงนี้
ไหนมันจะตึงช่วงไหน
ต้นขานี่
มันจะตึงช่วงตรงนี้
ค่อยให้มันตึงช่วงนี้
ก็ทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่หรอ
เนี่ยเห็นไหมศูนย์ถ่วงพี่ยุ้ยมันจะทิ้งมาข้างหน้าเกินไป อ่ะลงอีกไหม ลองค่อยๆลงช้าๆอย่าเอาขา หรือว่าถนัดขาชิด
ไม่ถนัดขาชิดถ้าขาถ่างมันก็จะถ่างเยอะใช่ไหม
เอาให้พี่เล่นแล้วพี่รู้สึกว่าตึงตรงนี้ มันก็จะหน้าหน้าหน้าไปข้างหน้าเยอะ
น่าจะทิ่มอ่ะ
มันต้องหงายหงายนะแบบพี่ตากระถูกเห็นไหมอ่ะลง เห็นไหมเขาจะแบบ ไหล่หน้าหัวไหล่แบบหน้าอกเขาจะผายออกอ่ะมันจะไม่ไม่ก้มหน้าลงไปมองข้างหน้าใช่ใช่เริ่มได้แล้วประมาณนั้นแหละ หายใจด้วยนะ หายใจเข้าออกอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเป็นกรดแลคติกอ่ะ เหมือนการการเผาไหม้การใน เขาเรียกอะไรอ่ะเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะแลคติกเป็นแลคเตตอะไรนะ
แลคเตต
ทำให้ปวด หายใจเข้า แล้วก็เป่าออก เพราะเพื่อนผมมันบอกว่าสำคัญที่สุดคือการหายใจด้วย พยายามอย่าให้มันโคลงเคงหาจุดหมุน เริ่มได้แล้ว พี่ตากระถูกแล้ว
ขาเรากว้างเกินไปป่ะ
ผมก็กว้างๆนะผมเล่นจากเด็กตูดปอดอะยังมีก้นเลย มันแคบไปอะพี่เวีย
อ้าว
ศูนย์ถ่วงมันไม่ได้เนี่ย ให้เต็มช่องกระเบื้องก็ได้
ช่องกระเบื้องก็กว้างกว่าตัวเราดิ
ผมเอาเต็มช่องกระเบื้อง
มันจะปวดตรงนี้เลยนะ
ลองลงให้สุด
เจ้าเจ้ามันปวดตั้งแต่ตรงนี้ลงไปเลยนะ
ๆถูก แล้วแต่คุณมันจะปวดแบบปวดตูดเลยอ่ะ
พรุ่งเนี้ยจะเมื่อยเลยแหละ เออเริ่มปวดขาแล้วเอ้ยไม่ใช่
ยิ่งช้ายิ่งดี ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงไม่ต้องรีบ อ่ะผมจะให้เข่าไม่เกินเนี้ยอ่ะ ลงอีกลงอีก อืมมันก็ขึ้น
แควก
ได้หรือยัง
ทำอย่างเงี้ยวันละวันละ สักห้าเซตอะเซตละแปดทีสิบสองทีก็โอ้สุดแล้ว ก้นมาแน่นอน
เท่าไหร่วะ ทำกี่รอบแล้ว
เซตหนึ่งเอาสัก สักแปด
สี่สิบรอบแล้วโอ้ย
แปดในหนึ่งเซตแล้วก็ทำสักห้าเซตต่อวันทำให้มันสม่ำเสมอไม่ต้องทำเยอะมาก
ก็แปดห้าสี่สิบไง
อืม ลงขึ้น
อืม
ยังไม่นอน
แต่เวลาออกกำลังกายบางทีก็ตดนะ
เสียงอะไรวะ
ลมนั้น
นั่นแหละ มันก็ ปึ๊บ อ่ายิ้มให้ดู ก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะไม่ได้แบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่ได้เช็คแน่นขนาดนั้น
เหงื่อแตกเลยอ่ะ
ไหนพี่ดูเห็นว่าผมนั่งแบบ ไข่ไม่ห้อยลงมาแล้วนะ ตอนแรกดูเลยไอ้เหี้ยก่อน นี่กูไม่ใช่เลือดหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่กางเกงในมันไม่นี่
อ้าวมันออกมานอกเกงเลยเหรอ
ไม่ใช่ โหเอาเรื่องเพลงก็เกินไปพี่
จินตนาการสูงส่ง
เนี่ยผมก็ยืนแบบเนี้ย แต่ว่าพอเราเห็นไหมผมจะแบบ อกผมจะไม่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 ค่อมแล้วทำให้แบบหลังเราไม่ค่อมด้วย ปึ๊บ หนึ่ง ลงแบบโอ้โหลงให้ได้เยอะที่สุดสองเออ
แล้วค่อยๆลงไม่ได้
ลงช้าๆเหมือนพยายามแบบทิ้งเราทิ้งตูดไปข้างหลังอะ แต่ว่าอกเรายังไม่ไม่ได้หน้าที่มันอย่างนี้นะอกเราก็หงายแล้วเราก็ทิ้งก้นลงไปอย่างเงี้ย
แม็กก็เถิบไปอีกอี เถิบไปอยู่กระจกหน้า
เนี่ย คือไม่ใช่ว่าหัวทิ่มไปข้างหน้านะ เงยหน้าแบบ ใช่แล้วก็พยายามลงไปเยอะแล้วก้นช่วงนี้มันจะกระชับ
โอ้
บอกเลยว่ามันจะปวดแล้วมันก็เป็นท่าที่มันเหนื่อยนะ
เหงื่อแตก
เวลามือไม่ต้องอย่างนี้นะ
ไม่ได้สองเซต
ลงอย่างเงี้ย หนึ่งแล้วก็ลง งานลงตัวแล้วก็ สอง
คือจริงๆที่เชื่อมันเพราะอะไรวะ เพราะมันเป็นคนตูดงอนมากเออ
เพราะคน
แต่ก่อนไม่มีตูดเลยนะตูดปอดเลย
จริงเหรอแม็ก
เป็นเด็กตูดปอดผอม นี่ถ้ามีดัมเบลแล้วมันจะรู้สึกมากกว่านี้
เคยไปฝึกอยู่ทีนึง ปวดไปหมดทั้งตัวเลยจ้ะ
มันต้องค่อยๆเล่นไงบางทีเขาให้เราเล่นเยอะเกินพี่ก็ไม่ต้องไปไปโหมมากค่อยๆเป็นค่อยๆไป